ตรงไปตลอดอีทิลิเอาให้ชัวร์ึงดูสภาพมาขนาดนี้แล้วมึงจะถอยก็แล้วแต่กูไม่น่าเชื่อมึงเลยสิลิตรงไปก่อนอย่าเพิ่งเลี้ยวซ้ายกูว่ามึงมั่วแล้วสิลิ แล้วมึงจะถามกูทำไมไอ้ฉับหายก็กูหลงไงกูก็ต้องถามมึงดิทางดีๆมึงก็ไม่ไปพอถึงทางจังไรมึงก็ถามกูแล้วถ้าน้ํามันกูหมดกลางป่ากูจะทายังไงมันเป็นเรื่องของมึงใหม่ไอ้ชีหายไม่ใช่เรื่องของกูกูว่าทางมันแคบไปวะ่ะ กูว่ามึงถอยเถอะไอสัตว์ขึ้นไปทำยี่อะไรก็มึงนั่นแหละบอกทางกูขึ้นมางั้นมึงลงไปดูทางก่อนเดี๋ยวไปไม่ได้ด่ากูอีกมึงเอาแักซีดลงไปแดกด้วย25บาทไม่งอไฟไม่ต้องใช้น้ำร้อนส่งฟรีรถมีเอ็มเขาให้วิ่งบนถนนเสือกมาวิ่งในป่าเฮ้มึงกลับไปเอามอเตอร์ไซค์เถอะไปไม่ได้หนึ่งตรงไปตลอด